เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับกิจกรรม KEC Sport Day กีฬาสีสานสัมพันธ์ สนุกด้วยกัน เล่นด้วยความปลอดภัย ในช่วงเช้าคุณกลวัฒน์สุวิมล กรรมการรองผู้จัดการ และคุณณัฐนิชาสุวิมล ผู้อำนวยการส่วนกลยุทธ์ จะทำการเปิดงานกีฬาสีไปดูบรรยากาศกีฬาสีไปพร้อมกันเลย
ว่าชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนอะไรแบบนี้นะ จะได้ เอาไปพัฒนาปรับปรุงกันต่อนะครับ ก็วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ กีฬาสีครั้งแรกของพวกเรา เอ๊ อ่ะ
พร้อมกัน เค ซี สู้ เย้ โอเค
จบงานได้ไงเริ่มต้นจากความจ้า
อ่า ห้ามล่วงนะห้ามล่วง อ่าสีแดงหนึ่งแต้มแล้วสีแดงหนึ่งแต้มแล้ว สีเขียวยังสีเขียว ว่าไงสีเขียว สีแดงหนึ่งแต้มแล้วสีแดงไปแล้ว สีแดงสองแต้มแล้วนะเอ้าสีเขียวว่าไง อ่าสีเขียวแต้มแรกมาแล้วสีเขียวแต้มแรก อ่าสีเขียวแต้มแล้ว ห้ามล่วงระหว่างทางนะครับ อ่าจะดีๆแล้วอ่าจับให้ดีจับให้ดี มาแล้วสีเขียวมาแล้ว สูสีมากเลยสูสีมากเลย อ่าสีแดงสามแต้มแล้วสีเขียวแต้มที่สองมาแล้ว เออสองต่อสามสองต่อสาม อ่า ไปแล้ว สี่แต้มนะสีแดงสี่แต้มแล้ว ห้ามล่วงนะครับระหว่างทางล่วงได้นะครับคนสุดท้ายห้ามล่วงนะคนสุดท้ายนะ พร้อมแล้วเลยนะ เอาเลยเลย อ้อมนะอ้อมหลังนะอ้อมหลังเออไป ไป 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 ไปแล้วไปแล้วเอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว คนรับผ้าออกนอกข้ามออกนอกเส้นเขียวนะครับ อ่าดูนอกเส้นเขียวนะ ห้ามออกนอกเส้นเขียวนะ ไปเลยอ่า ไหนเราส่งที่เอเนาะเรารู้ส่งที่สองนะครับ ส่งเอส่งสองเนาะ ส่งที่เอส่งที่สอง เฮ้ย สีเหลืองจะส่งมา สีเหลืองส่งข้างครับสีเหลืองส่ง ปึ๊บ เหลืองไปเหลืองไปเหลืองไปหลัง